สวัสดีครับผมวันนี้มาดูบรรยากาศการเก็บมันครับ
ครับผมบรรยากาศตอนเก็บมันครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับผม
นะครับทักทายพี่น้อง
บ่ายสองครับ
สุขุสุคนผู้ที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้นะครับ นะครับมื้อนี้เฮาสิเอามันไปขายเนาะ
ครับ
นะครับเอามันไปขายครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ประมาณจักไร่ครับตอนนี้
10 ไร่ครับ
ประมาณ10ไร่เนาะ
ประมาณ 10 ไร่ครับ
นะครับสิเอามันไปขายนะครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ไฮ่มันเนาะ
ครับผม
มันสดๆนะครับมื้อนี้ปะนะครับ
เอากุ้งครับ อยากแบกแล้วครับ
นี่ครับบรรยากาศตอน
มาสู้ให้แบกนะครับ
บ่ายๆครับนี่
ไม่ไหวครับ
นะครับ เอามันไปขายครับขุดมันในช่วงของบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ มื้อนี้เฮาสิเอาจักรถขึ้นว่า
เอา2 รถครับ
เอา2รถเนาะเพราะว่าเฮาเพิ่งมาเนาะช่วงสายๆเนาะ นะครับเพราะว่าเฮา กำลังมาในช่วงสายๆนะครับ
ประมาณ 4 โมงเช้าครับมาขุดแล้ว
ประมาณ4 โมงเช้าเนาะนะครับ
แล้วก็
เพราะว่าเฮาต้องเฝ้าออกเพราะว่าจังไดก็
เอากองไว้
สิปลูกอีกใหม่เนาะ นะครับเพราะว่าจังหน่อยก็ช่วง
เมษาบ่ครับ
เมษานี่หลังเมษานี่เขาจะได้ปลูกใหม่ นะครับเพราะว่าเราต้องเฝ้าเอาไปขายนะครับในช่วงนี้ ราคามันก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ3 บาทบ่3
3บาท
บาทกว่าๆนี่เนาะ
3บาทก็กว่าครับ
ครับราคามันก็ดีครับราคามันดีครับในช่วงนี้เพราะว่าเหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่ ปลูกมันสำปะหลังครับที่จะเอาไปขายนะครับในช่วงนี้ก็มันก็ได้ราคาค่อนข้างดีนะครับไป
มาครับ
นะครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับนี่
เปียกกับแบกเอาครับผม
เอามันไปขายนะครับ
เอาตัวบ่ตัวแบกบ่
เหลืออีกเข่งหนึ่ง แบกผู้เดียวเราเป็นยังไงเฮ้ย
เปียกกับแบกครับบ่ครับเปียกกับแบกคนละเข่งครับ
<laughs> ว้า
สู้กันเบก
นะครับโอ้
ซับกันครับ มันจะบ่เมื่อยขันซ้อมมันคือมันลืมหลง
เนาะ นะครับ
คนละเข่งคนละเข่งซับกันครับ
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ ลมว่อยๆนะครับ
เมื่อวานนี่ฮ้อนมันมีลมแต่พรุ่งนี้แค่แน่แดดแต่ว่ามีลม
เมื่อวานนี้ฮ้อน ครับ มื้อนี้เฮาเฮ็ดจักคนครับมื้อนี้
6 คนครับประมาณ6
ประมาณ
คนครับ
6คนเนาะ นะครับประมาณ6คนนะครับ
เก็บอยู่หาแต่นอกเขาขับรถไถ
ครับ นี่ ครับเอามันไปขายครับช่วงบรรยากาศช่วง บ่ายๆครับทักทายพี่น้องสุขุสุคนครับวันนี้ก็ อยู่กับสายพันธุ์มันสำปะหลังนะครับพันธุ์อีแดงนะครับ ดินเหลืองครับดินเหลือง นี่นะครับ อันนี้คือรถแรกครับที่เอาขึ้นนี่ครับโอ้ไปรถนี่คือรถสนามครับ รถสนามรถโค้งเล็กรถสนามครับนี่รถแกมันโดยเฉพาะ นะครับนี่โอ้ หัวดกขนาดพี่น้องครับหัวดก
ว่าเขาว่ากินเราร้อยแหละ ไม่ท่านก็ ผลหน่อย
เอาไปขายในช่วงนี้หัวดกแห้งนะครับ
ก็ตามกับพอได้พอดี
ปาติโท
ก็เมื่อกันนี่ไร
นะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงครับมื้อนี้มันหนักดีบ่
น่าดีครับ
มันหนักดีเนาะ นะครับ หัวดกดีขนาด นะครับ หลังจากที่ไปใส่มาก็สองสามมือว่าหันไปอยู่สวนยางบ่
ครับ
อยู่
โอ้ไอ้ช่วงไอ้เดือนไอ้ มกรากุมภาครับมันเย็นคือขี่ยางครับตอนนี้คือบ่ได้แล้ว
โอ้ ไปเฮ็ด
เพราะยางเพิ่นมาความเย็น
โอ้มาความเย็น
มันมาความร้อนร้อนบ่ออกเลยครับน้ำยางบ่ออก
โอ้คันพวกยางพารานี่เนาะ
ครับ
โอ
กินได้แค่หน้าหนาวกับหน้าฝน
้ โอ้
หน้าร้อนกินบ่ได้ครับบ่ออกให้เลย
โอ้ อันเรื่องไอ้ยางนี่เนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็
ราคาสูสีกันครับ
เพิ่นก็ไปขุด ไปไอ้กรีดยางเนาะ นะครับช่วงนึงเพิ่นก็ไปกรีดยาง
ไปหัดกรีดยางครับกับหมู่
ไปหัดกรีดยางเพิ่งได้กลับมาครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนดังแล้วซุมื้อนี้ เพิ่นเป็นคนดังแล้ว
ก็พอได้กินได้อยากได้ใช้นะครับ
นี่ครับ นี่
โอเค
โอ้ นักดีนักดี
ครับอันนี้ใส่ยังนะครับแต่ว่ามันว่าแม่เราเป็นว่าการเกษตรมันเกษตร
มัน
มาใช้ยาฆ่าหญ้ามาใช้ยาคุมหญ้า
นะครับ
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
เป็น ใส่ สารอินทรีย์ครับนี่ครับใส่ผลิตภัณฑ์โฟที นะครับในการดูแลรักษานะครับอันนี้เขาบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง หลายหม่องหลายบอนครับทุกที่ทุกท่านครับผู้ที่สนจิตสนใจนะครับผลิตภัณฑ์โฟทีก็สามารถ สั่งซื้อได้เนาะ
ครับ
นะครับ1ซองก็เพียง600 บาทนะครับ1ซองเพียง600 บาท นะครับ3ซองเพียง 1,500 บาทนะครับ1กล่อง10ซองนะครับเพียง 4,500 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ
เก็บไปห้างมาครับผม
มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ 097 025 0279 นะครับ 097 025 0279 นะครับ GP Channel นะครับ วันนี้กับบรรยากาศอยู่ไฮนะครับอยู่ไฮมัน
โอเค เมื่อกี้เฮาโอ้
นะฮะ
เห็นกันได้มั้ย
นี่ครับอันนี้คือรถแรกครับที่เอาไปขายนะครับ
ไปไกลเลย
กะช่วงมาหันกับฝนตกเนาะ ฝนตกเฮ็ดให้ มันสำปะหลังของเฮานี่มันอยากหึ่มแล้วก็มันอยากเน่าจังหน่อยเนาะ นะครับ บาดที่นี่ก็เลย มา ขุดนะครับ เอาออก
คือไปคิว
วันนี้ว่าสิเอาไปจัก2รถนะครับว่าสิได้บ่แต่ว่าก็น่าสิได้อยู่ดอกนะครับเพราะว่าขุด ไว้นำแน่แล้วนะครับ นี่
โอเค
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> รถไถครับรถไถ
มีอยู่เลย
นี่
แต่ว่าอยู่ใส่ล่ะ จะใช้มีไม่บ่ล่ะ เขาได้ใส่
โอ้ครับครับครับนี่ อันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงเนาะ
ก้านแดง
พันธุ์ก้านแดงนะครับนี่
มีเหลืองผสมแค่นิดนึงนิดหน่อย
มีเหลืองผสมนิดหน่อยนะครับผม
ตามสูตร
สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ
แต่แดงส่วนใหญ่คือ 80% แล้วครับอีแดงแปลงนี่
นะครับ
สองแปลง
พี่น้องผู้ที่สนใจพันธุ์มันก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับเขาก็มีพันธุ์มันจำหน่ายนะครับมีพันธุ์มันจำหน่ายนำสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้พันธุ์มันนะครับ ผมไปปลูกนะครับ หรือว่าไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ 0970250279 นะครับ 0970250279 นะครับวันนี้ก็อยู่กับไอ้คมสัน
ครับผม
นะครับนี่นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้
หน้าฝนก็สิเข้ากรีดยางคือเก่า
ครับ มันก็เป็นช่วงเนาะ
เป็นช่วงครับ หน้าร้อนคือเก็บมัน
เป็นช่วงเป็นฤดูกาล
รับจ้างขุดเก็บ
ครับเป็นช่วงเป็นฤดูกาลนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ นะครับ อยากสิ เฮ็ด ไฮ่ใส่มันนะครับ หรือว่าปลูกยางนะครับ เป็นช่วงเป็นฤดูกาลของเพิ่นอยู่นะครับ ฟังอยู่บ่ขุดอีกบ่
เอาไปมื้ออื่นครับวันนี้จะเอาแต่
เขาขุดถ่าบ่ได้บ่ หรือได้อยู่ หรือบ่ทันได้ขุด
ว่าจะสิ ก็สิเอาให้มันแล้วครับขึ้นไปสองรถ
โอ้ให้มันแล้วตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ สิ เอาที่ไอ้จกไว้ครับนี่สิ นี่แหละ สิเอารถไถขุดไว้ครับนี่ให้มันเอาใส่รถแล้วก็เอาไปขายให้ท่องเที่ยวก็
โอ
ภายน้อกเขาสิชวนไว้ให้ก็ดีอยู่ครับว่ามื้ออื่นสามารถสิมาเก็บถ่ากองไว้
โอ้ นี่ครับ บรรยากาศของมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปส่วนให้คืออยู่บ่
เอาละ ไอ้ว่า ไอ้ มันบ่เคยหัดดอก
โอ้นี่ครับเบิ่งหัวเบิ่งหัว ครับเบิ่งหัวมันครับ
พอ ไปกินน้ำก่อนพอแล้ว
หลายครับ พี่ ติโท เอาคืนเรียบร้อย นะครับ เอาสำหรับผู้ใดที่ นะครับผม อยากสิได้พันธุ์มันครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับหรือว่าผู้ใดอยากจะได้ผลิตภัณฑ์โฟที่นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้คือกันนะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 0970250279 นะครับ 0970250279 นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับไอ้คมสันครับ
จะได้เก็บมันนะครับ
นะครับเพิ่นก็สิได้เก็บมันนะครับ
ก่อนค่ำจัง พอสิอันสิจัก4 โมงแลงครับ5 โมงแลงก็ได้
ครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ